ทำไมคนส่วนมากเนี่ยชอบพูดคำว่าไม่ก่อนก่อนที่จะเริ่มทำอะไรด้วยซ้ำวันนี้มีเคล็ดลับในการใช้จิตใต้สำนึกเนี่ยเพื่อให้คุณเนี่ยลงมือทำมากขึ้นครับ เวลาที่เราเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆในชีวิตเนี่ยจิตใต้สำนึกนี่ของเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่เก็บเราไว้ให้ปลอดภัยนะครับ มันไม่อยากให้เราเสียใจ มันไม่อยากให้เราล้มเหลว มันเลยบอกว่าไม่ ไม่เพราะอะไรครับ ไม่อยากให้เราเข้าไปทำงานนั้น ไม่อยากให้เราไปทำเรื่องนั้น เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำไม่ได้ล่ะ มันก็จะเสียใจจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นธรรมชาติเรามักจะพูดคำว่าไม่ก่อนที่จะพูดคำว่าใช่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้เคล็ดลับนี้แล้วเราจะแก้ไขสิ่งนี้ได้อย่างไร สมมุติว่าคุณกำลังจะออกหน้ากล้องนะครับ แล้วคุณกำลังจะกดปุ่มไลค์ฮึบอุ้ยไม่เอาอะอายกล้องกลัวกล้องเอาไงดี ขอบคุณ ฉันรักการออกกล้องอ่าสมมติว่าคุณกำลังจะอัดคลิปวิดีโออยู่ข้างนอกนะครับ เฮ้ยอุ๊ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่มีเนื้อหาจะพูดคิดไม่ออก ขอบคุณ ฉันเนี่ยรักการถ่ายวิดีโอ อันนี้เป็นต้น ให้คุณขอบคุณครับ แล้วก็ self talk สั้น ๆ เข้าไปทำอย่างนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยในสมองของคนเราเนี่ยถูกโปรแกรมในเรื่องลบ โดยที่เราไม่รู้ตัวแบบนี้มาตลอดเลย และนี่เป็นเคล็ดลับครับที่จะทำให้คุณ self talk แล้วก็โปรแกรมจิตตัวเอง เริ่มฝึกกล้ามเนื้อสมองของคุณนะครับ ให้คุ้นชินกับเรื่องของคำว่าทำได้ทำได้ทำได้ แล้วเวลาที่คุณเนี่ยสะสมสิ่งนี้เยอะมันจะส่งถ่ายกันเป็นพฤติกรรมครับ หรือที่เรียกว่านิสัยนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้มันก็จะกลายเป็น natural habit นะครับ หรือนิสัยที่มันทำได้เองโดยธรรมชาติอ่ะเป็นนิสัยที่คิดบวกคิดดี คิดว่ามันทำได้เป็นไปได้ say yes อยู่เสมอ คนหนึ่งคนเนี่ยนะครับมันจะมองเห็นโอกาสหรือล้มเหลวก็อยู่ที่ว่าการพูดและการสะสมการคิด และการพูดของคุณทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ